ใครที่กำลังมองหาที่ดินปลูกบ้านวัยเกษียณที่ไม่ไกลจากกรุงเทพมหานคร แปลงนี้เลยค่ะคลอง 11 ตำบลบึงบาอำเภอหนองเสือจังหวัดปทุมธานี ห่างจากถนนรังสิตนครนายกประมาณ 10 กิโลเมตร แล้วก็เข้าซอย มาถึงที่นะคะเลียบคลอง 11 มาถึงที่ตรงนี้ประมาณ 500 เมตร น้ำประปาไฟฟ้าพร้อม ท่อระบายน้ำพร้อม แล้วก็เพื่อนบ้านพร้อมค่ะ ราคา 100 ตารางวาอยู่ที่ 630,000 บาทค่ะ อยู่ด้านนี้เลย ที่ดินทิศใต้ค่ะ จะติดถนนคอนกรีตกว้างประมาณ 8 เมตร นี่ค่ะก็คือไฟฟ้าอยู่ตรงนี้หม้อแปลง ที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ หน้ากว้างประมาณ 14 เมตร ส่วนความลึกประมาณ 28 เมตร ที่ดินสวยค่ะ ที่ดินหันทิศใต้ ตอนนี้ฝนตกก็จะยากขึ้นเยอะแบบนี้เลยค่ะ บริเวณโดยรอบก็มีเพื่อนบ้านแบบนี้ นะคะ ห่างจากวัดป่าคลอง 11 ประมาณ 3 กิโล ห่างจากรังสิตนครนายกอย่างที่โมเมบอก 10 กิโลนะคะ ค่ะน้ำประปาไฟฟ้าพร้อมท่อระบาย น้ำพร้อมค่ะ เหมาะปลูกบ้านพักอาศัย วัยเกษียณที่กำลังมองหาที่ดิน วัยเกษียณนะคะ แปลงนี้เลยนะคะ แนะนำที่ดินถมแล้วบ้างบางส่วนค่ะ ลูกค้าสามารถถมเพิ่มที่นี่น้ำไม่ท่วมค่ะ ถ้าสนใจทักมาสอบถามได้ค่ะ